คุณเคยสงสัยไหมว่าอารยธรรมที่ไม่มีล้อและเหล็กสามารถสร้างอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างไร อาณาจักรอินคาเริ่มต้นจากชนเผ่าเล็กๆ ในเทือกเขาแอนดีสก่อนขยายสู่เครือข่ายกว้างใหญ่ครอบคลุมพื้นที่เกือบทั้งชายฝั่งตะวันตกของอเมริกาใต้ อินคามีระบบชลประทานขั้นสูงและเส้นทางคมนาคมที่ครอบคลุมรวมถึงทางหลวงอินคาที่เชื่อมโยงชุมชนแม้อยู่ในพื้นที่ภูเขาสูง และอย่าลืมสิ่งก่อสร้างมหัศจรรย์อย่างมาชูปิกชู ซึ่งแสดงถึงความเชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมเหนือกาลเวลา อินคาบูชาเทพเจ้าอย่างสุริยเทพอินติ ซึ่งเป็นศูนย์กลางความเชื่อของพวกเขาพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์และตำนานต่างๆ สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตที่ผสานจิตวิญญาณเข้ากับธรรมชาติอย่างลงตัวความเชื่อเหล่านี้ ช่วยรวมจิตใจผู้คนในอาณาจักรไว้ได้อย่างกลมกลืน หลังล่มสลายอาณาจักรอินคาทิ้งมรดกสำคัญไว้ทั้งด้านมนุษยศาสตร์และธรรมชาติ ตั้งแต่วิธีเพาะปลูกขั้นบันได ไปจนถึงร่องรอยประวัติศาสตร์ที่ยังตราตรึงใจนันกอสำรวจทุกยุคสมัย จุดประกายความอยากรู้อยากเห็นด้วยการค้นพบเพิ่มเติมเกี่ยวกับอาณาจักรอินคา กดไลค์และติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวเจาะลึกเกี่ยวกับอารยธรรมโบราณที่คุณต้องทึ่ง